สวัสดีครับ ตัวนี้คือ F เก้า Edition Pro นะครับ เป็นหูฟังแบบ Earbud ครับ ผมลองใช้มา สอง อาทิตย์ครับ วันนี้ผมมารีวิวให้ฟังครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นระบบสเตอริโอนะครับ แยกเสียงซ้ายขวานะครับ เป็น stereo effect แยกเสียงซ้ายขวา ระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ อ่าจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สองข้าง เราสามารถฟังแยกเสียงซ้ายขวาได้ จะฟังซ้ายข้างเดียวก็ได้หรือขวาข้างเดียวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างแบบสะดวกมาก เพราะบางรุ่นนะครับ จะสามารถฟังได้แค่ข้างใดข้างหนึ่ง หรือว่าฟังไม่ได้เลยต้องฟังพร้อมกัน สอง หู แต่ตัวนี้ทำมาดีครับ แยกเสียงซ้ายขวาให้นะครับ ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวตลับมันหรือว่าตัวแท่นชาร์จมันนะครับ เวลาเราชาร์จเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้จะบอกสถานะของแบตเตอรี่เลยนะครับ แบตมัน สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ คือค่อนข้างอึดเลยทีเดียว เราสามารถเอาตัวนี้นะครับ เป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์ได้ อ่า ตัวนี้บอกสถานะเห็นไหมครับ ในการชาร์จ ถ้าจุดเต็มก็แสดงว่าแบตเต็ม นอกจากนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ มันสามารถ ดี ไอ วาย ได้ ตัวตลับนะครับ เราสามารถวางโทรศัพท์ได้ สมมุติเราต้องการดูหนังหรือฟังเพลงนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย ปรับ อ่า เห็นไหมครับ เจ๋วเลยทีเดียวนะครับ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ผมแนะนำครับสำหรับใครที่เป็น gaming หรือว่าฟัง YouTube หรือว่าดูทีวีนะครับ ผ่านโทรศัพท์ตัวนี้ ไม่ delay ครับ ไม่ delay เลยนะครับ แบตอึดด้วยนะครับ ตัววัสดุนะครับเป็น เอ บี เอส ที พี แอล นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างทน แล้วก็เล็กกระทัดรัดนะครับ นี่ตัวนี้มีแท่นเสียบสำหรับใครต้องการจะชาร์จแบต power bank เป็น power bank ในตัวนะครับ พกพาได้ มาส่วนของเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียงตัวนี้ มันเป็น driver นะครับ ในนี้มี driver เขาเรียกว่า Shock Heavy Bass นะครับ Shock Heavy Bass ตัวนี้จะให้เสียงนำคือเรื่องของเบส ใครชอบเพลงหนักๆ เพลงร็อกนะครับ อี ดี เอ็ม ตัวนี้ผมแนะนำครับ ส่วนเรื่องของเสียงกลางเสียงใสตัวนั้นมันฟังได้ครับเหมือนกันนะครับ ฟังได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเบสนำนะครับสำหรับใครที่ชอบตึบๆ เดี๋ยวมา test ให้ดู จากเพลงหนึ่ง test สักเพลงหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดสุด สุดแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไง ได้ยินเสียงนิดนึงนะครับ ถ้ารีวิวตรงนี้มันค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ว่าจากที่ผมใช้งานในราคานี้นะ ผม ซื้อแบบไม่คิดเลยครับ ซื้อแบบไม่คิดเลยบอกเลยนะครับ ตัวนี้ใส่หูกระชับ ผมจะมีปัญหาเรื่องเวลาใส่หูบางรุ่นนะครับ มันจะชอบหลุดออกจากหู ใส่แล้วหลุดวิ่งแล้วหลุด แต่ตัวนี้มันจะแนบหูนะครับ แล้วก็ป้องกันเสียงรบกวนจากข้างนอกด้วยนะครับ ใส่ปุ๊บแนบปั๊บเสียงมันแบบ อัพอัพอยู่ในนี้นะครับมันเสียงมันแน่นน่ะ เสียงมันแน่นนะครับ แล้วก็เก็บง่ายพกพาง่ายครับ ใส่เข้าไปแค่นี้ ปิดใส่กระเป๋า เล็กพกพาง่ายแบตอึดอีก โอ้โห ไม่มีอะไรจะ perfect ขนาดนี้แล้วนะครับ